นักสะสม ทุกท่าน มาพบมาเจอกันอีก หนึ่งคลิป วันนี้ไม่ใช่พระสมเด็จครับผมเป็น พิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวง หลวงพ่อปานจิ๋วว่าอย่างนั้น วัดโคกเสือนะครับผม อยุธยาพ.ศ. 2505หลวงปู่ทิมกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ร่วมปลุกเสกว่างั้นนี่ดูเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ การดูเล็กน้อย นี่ผมก็ได้มาแบบนี้เลย ทางกรอบราคาก็ไม่แพงครับผมก็เลย หามาทำคลิปหามาสะสมด้วยผมอยากได้มานานแล้วแหละเคยเห็น พี่ๆน้องๆเขาทำคลิปเวลาไปจับไปหากันเนี่ยผมก็อยากได้อยู่นะ บังเอิญเจอไปตามหาพระสมเด็จครับผม ส่วนใหญ่ผมก็จะจ้องแต่พระสมเด็จนะ ไปเจอผมก็เลยคว้ามาด้วยในระหว่าง เหมือนกับว่าในระหว่างการเดินทางครับผม เวลาเราพบเราเจออะไรข้างทางเนี่ย ในระหว่างทางแล้วก็ หยิบฉวยมาว่างั้น นอกจากพระสมเด็จที่เรามุ่งหมายไว้แล้ว นี่ผมจะแนะนำให้เดี๋ยว ขยายนิดนึง ผมก็ไม่เคยมีนะหลวงพ่อปานอ่ะ ผมก็ดูเบสิกกันแหละ ดูง่ายๆผมดูความชัดเจน นี่ เห็นไหมดูยันข้างๆดิ เป็นยันเขาเล่นเห็นเขาว่าเล่นกันที่ยันชัดๆนะนี่ เห็นไหมดูยันดิ ชัดๆหางดิหางเห็นเส้นเส้นเส้นเห็นเลยไหมขาลูกตากลมดิบเลยไหมตากลมดิบเลย เดี๋ยวเข้ากล้องตัวนี้ให้ดูนิดนึง ขออนุญาตปิดแฟลช สักนิด นี่ เช่ามาตรงๆเลย150 บาทนี่ผมไม่มีการแบบว่ามาเมคอัพ แพงๆผมไม่ใช่พ่อค้าครับผมนักสะสมมา เอา ถอด ไฟไม่ติด นี่ดูความชัดๆดูได้แต่เบสิกแล้วผมเนี่ยจะดูความชัดไง ความชัดของพิมพ์อะเบสิกอะเห็นไหม ชัดไหมล่ะเนี่ยชัดๆไม่ค่อยชัดนะอยู่ในกรอบ เนี่ยดูบัวเม็ดบัวที่นั่งเนี่ย เป็นเม็ดที่3ที่4ติดกัน เม็ด3 4 5กี่เม็ด1 2 3 4 5 6 7 8ติดกันนะเม็ด7 8สุดท้ายกันติดกัน นะไม่ต้องจำอะไรมากครับผม จำชัดๆดีลูกตาดิมีเห็นนะเห็นลูกตาไหม ลูก ตาไก่อ่ะเห็นไหม มีลูกตา มีหางเส้นนี่เป็นเส้นๆเลย ทรายยังติดอยู่เลยเนี่ยพวกมวลสารเนี่ยมาสันนิษฐานนะที่มันติดตรงหาง ไก่ปีกไก่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยติดพอติดปั๊บก็เลยทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาเลยเห็นไหมปีกเปิดดูขาดิ จะขยับ แล้วก็ดูที่ มวลสารเขาว่าเป็น มวลสารเดียวกับของหลวงพ่อปานนะที่อุดกริ่งเนี่ย ที่อุดตอนเนี้ยเนี่ยเขาว่าเป็นมวลสารเดียวกัน เป็นเม็ดเม็ดนะผมก็ดูจากในคลิป เพื่อนๆพี่ๆเขาทำกันจะเป็นเม็ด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 พอเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเลยเห็นไหม อย่างนี้แหละ สีออกขาวอมเทา เป็นเม็ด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 เนี่ยนะ เนี่ยนะ สีไม่ดำนะไม่ดำไม่ดำไม่ดำแบบ ขี้เถ้านะ ออกอมเทาๆนิดๆ เนี่ย เป็นเม็ดๆเลยนะ นี่แหละนี่แหละ ข้างหลังก็มีรอยปาด เนี่ยเวลาปาดมวลสารอ่ะเนี่ยอย่างนี้ ของผมนี่อูมนิดๆเวลาเขาแหย่เอาออกจากพิมพ์อ่ะไม้แหย่เข้าไปมันก็จะดูนิดๆของผม มีรอยปาดมีรอยนิ้วมือเห็นไหมรอยกดอ่ะกดรอยนิ้วมือ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมบอกข้างหน้า ขอบมีขอบไหมขอบเด้งๆเลยขอบ นะมีขอบด้วยเห็นไหมล้อมๆเลยนะล้อมๆเลย เขาจะว่ามีสีดำด้วยนะ สีดำแล้วสีแดงนี่แหละเป็นแบบเผาอ่ะ เป็นดินเผาอ่ะเนี่ยเห็นไหม โอเคนะขออนุญาตเปิดแฟลชหน่อย แป๊บเป็นดินเผานะ มีสีดำด้วยถ้ามีสีดำทูโทนก็ต้องมีแหละแบบผสมกันนะผมสันนิษฐานนะแต่ผมไม่เคยเห็นหรอก บางทีแบบ โดนไฟไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ทูโทนแพงนะหายากอย่างนั้นผมยังไม่เคยเห็นเลย อันนี้สีแดงออกสีน้ำตาลว่างั้น หลวงพ่อปานวัด หนองเสือชุบโคกเสือแหมลืมที จังหวัดอยุธยาครับพ.ศ. 2505เขาว่าตอนนี้กำลังเป็นที่แบบว่า เป็นที่สะสมว่างั้นผมเห็น ผมเข้าไปดูในเพจเขาก็ว่ากำลังแบบว่ากำลังหากันเลย ว่างั้นราคาก็ยังจับต้องได้ครับผมสะสมได้ช่วงนี้ราคายังหลักร้อยว่างั้นนะ แต่ไม่รู้กี่ร้อยนะ พอเจอถ้าเจอจะเก็บครับผมเจอก็เก็บก็อยากได้นะอยากได้หลายๆพิมพ์เลย ไก่หางพ่วงไก่หางเส้นอะไรพวกนี้มีขี่ครุฑขี่หนุมาน ว่าอย่างงั้นขี่ปลาก็แบบเรียนพิมพ์หลวงพ่อปานมาเลย เป็นของฤาษีลิงดำครับผมหลวงพ่อปานหลวงพ่อทิมร่วมปลุกเสกถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดจำพลาดก็ ขออภัย โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆ หลวงพ่อปานจิ๋วแต่แจ๋วขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมคลิปนี้5 นาทีนิดนี้สวัสดีครับ ชอบใจก็กดไลค์ให้สักนิดนึงเป็นกำลังใจครับผม ชอบมากก็ กดติดตามครับผมสวัสดีครับ สวยงามดีใจมากเลย